E C D Electronic Control Damper วิธีการติดตั้งและ setting ทำการหมุนปรับโช้คให้แข็งสุดก่อน และค่อยนำหัวปรับออก นำตัวอะแดปเตอร์ที่เหมาะสมมาต่อเข้ากับตัวหัวโช้ค และไขให้พอตึงมือ นำแท่งแกนปรับเสียบลงไปกับหัวโช้คให้สุด และ mark ตำแหน่ง จากนั้นนำแท่งแกนปรับนั้นออกมาทำการตัดส่วนที่ mark ไว้อย่างพอดี แท่งแกนปรับที่ตัดอย่างพอดีจะเสมอกับหลังอะแดปเตอร์ ก่อนที่จะใส่หัวปรับ ต้องปรับโช้คให้นิ่มสุดก่อน จะสังเกตได้ว่าตัวอะแดปเตอร์จะมีร่องกลมๆอยู่รอบๆ และเมื่อเราเอาส่วนหัวปรับมาดู ก็จะมีจุดกลมๆอยู่สองด้าน นำมาศูนย์ต่อเข้าให้พอดีกับอะแดปเตอร์อย่างพอดี ไขให้พอตึงมือ การใส่ที่ถูกอะแดปเตอร์และหัวปรับจะต้องแนบสนิทกัน นำสายปรับต่อเข้ากับส่วนหัวปรับ ไขให้พอตึงมือ ส่วนปลายสายอีกข้างต่อเข้ากับมอเตอร์ ไขให้พอตึงมือเช่นกัน ทำการติดตั้งในลักษณะเดียวกันทั้งคู่หน้าและคู่หลัง หลังจากนั้นนำชุดสายไฟต่อเข้ากับตัวกล่องควบคุมมอเตอร์ และต่อเข้ากับตัวมอเตอร์ หาจุดยึดมอเตอร์ที่หลีกเลี่ยงการเดินน้ำ สายปรับจะต้องห้ามหัก การติดตั้งทุกขั้นตอนให้เรียบร้อย ระบบจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการเซต E C D E C D มีอยู่สามโหมดด้วยกัน หนึ่ง Race สอง Sport สาม Comfort ซึ่งมีวิธีการเซตง่ายๆ เลือกค่าแข็งอ่อนโดยการกดปุ่มขึ้นลง ฝั่งซ้ายคือฝั่งของคู่หน้า ฝั่งขวาคือฝั่งของคู่หลัง ตัวเลขมากแข็งขึ้น ตัวเลขน้อย นุ่มลง เมื่อได้ค่าที่ต้องการ กดปุ่ม M เพื่อเลือกโหมดที่จะเซฟ และกดปุ่ม S ค้างเพื่อเซฟ เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการตั้งค่าในระบบแบบเลือกโหมด อีกวิธีหนึ่งคือการตั้งค่าในระบบแมนนวล ซึ่งสามารถตั้งค่าโดยการกดปุ่มขึ้นลงได้ทันที ซึ่งโช้คจะปรับค่าความแข็งอ่อนตามตัวเลขที่เรากำหนดไว้ในลักษณะเรียลไทม์ หากติดตั้งไม่ถูกวิธี ระบบอาจเกิดการทำงานผิดพลาด หรือประสิทธิภาพของสินค้าอาจทำงานไม่เต็มร้อย และการขับขี่ของคุณจะสะดวกสบายและสนุกมากขึ้น E C D Electronic Control Damper.